สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า ก็คงมีหลายท่านนะครับไม่รู้จักนะรถที่หน้าตาเหมือนตัวตั๊กแตนหรือเหมือนหนอนอะไรสักอย่างนะ ดูเหมือนมีเขาด้วยนะครับ เขาก็คือรถ BRT นะครับที่ทางกทม.ก็ จัดมานะครับเพื่อรับส่งผู้โดยสาร จากสาทรนะครับไปราชพฤกษ์โดยคิดค่าบริการ แบบเหมาเลยนะครับไม่ว่าจะไกลใกล้15 บาทตลอดเส้นทาง คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาดูบรรยากาศบริเวณแถวๆแยกสาทรนราธิวาส ก็จะพามาดูคลองช่องนนทรีที่เขามีการปรับปรุงเนี่ยแหละครับ ก็จะพาดูรอบๆนะดูไปทั่วๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสกายวอล์กนะครับทางเดินลอยฟ้าที่อยู่เหนือจุดตัดนราธิวาสสาทร โฉมใหม่นะครับสกายวอล์กช่องนนทรีตรงนี้ก็เป็นจุดแลนด์มาร์คนะครับที่โด่งดังไปทั่วโลกเหมือนกัน นะครับไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ต่างประเทศหรือว่า ละครไทยของเราเนี่ยแหละนะมิวสิกวิดีโอเพลงต่างๆนะครับก็มาถ่ายตรงนี้เยอะ จัดว่าเป็นหน้าเป็นตาเหมือนกันนะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนโฉมใหม่ บางคนก็อาจจะชอบนะ ที่มีหลังคานะครับบางคนก็อาจจะไม่ชอบบางวิว ตรงนี้เขาก็เขียนป้ายไว้นะครับเชื่อมต่อเข้าถึง แบบเท่าเทียมเท่าเทียมก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นบุคคลแบบไหน สไตล์ไหน หรือเป็นคนปกติหรือไม่ปกติหมายถึงคนปกติทั่วไปหรือผู้พิการนะครับ ก็เท่าเทียมกันหมดนะไม่ว่าจะเป็นรวยจนนะครับ หรือความสมบูรณ์ของร่างกายไม่เหมือนกันนะครับก็สามารถจะมาใช้ นะครับทางเดินตรงนี้ได้นะทางเดินลอยฟ้านะครับที่เชื่อมกับสวนสาธารณะคลองช่องนนทรี ตรงนี้ก็เป็นจุดเชื่อมต่อ BRT แล้วก็มีรถไฟฟ้าด้วยนะครับตรงนี้ก็เชื่อมต่อถึงกันท่านจะมาจากรถไฟฟ้าก็มาที่สวนสาธารณะคลองช่องนนทรีได้นะ ตรงนี้ก็เป็นสกายวอล์กที่เขาเชื่อมมาทาง BRT นะก็จะอยู่ด้านข้างนะครับของทางเดิน ขึ้นลง BRT ปกติก็เขียนป้ายไว้ว่าจะเสร็จปลายมกราคมตอนนี้ก็เดือนกุมภาพันธ์แล้วนะครับ ก็คงจะเลยไปนิดหน่อยนะ โครงการปรับปรุงคลองช่องนนทรีนะครับก็ถือว่าเป็นคลองต้นแบบเลยนะครับไม่มีคลองใดที่จัดรูปแบบเป็นแบบคลองช่องนนทรี ก็จะมีการแยกนะครับน้ำเสียกับน้ำดีให้ออกจากกันเลยนะครับคลองที่มีการปรับปรุงเนี่ยส่วนใหญ่ ก็ยังมีน้ำเสียนะครับเข้ามาปะปนกับน้ำดีได้แต่สำหรับในคลองช่องนนทรีเนี่ย น้ำดีจะอยู่ด้านบนนะครับส่วนน้ำเสียนะก็จะเป็นท่อนะครับท่อน้ำเสีย ก็จะแยกออกจากกันนะครับแล้วก็นำน้ำเสียเนี่ย ไปบำบัด นะครับที่โรงบำบัดช่องนนทรีที่อยู่แถวปากคลองแถวริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับแล้วก็จะทำน้ำ ให้มีคุณภาพดีนะครับก่อนจะ ย้อนกลับมานะครับมาเติมที่คลองช่องนนทรี แล้วก็ จ่ายน้ำที่ดีอันเนี้ยนะครับออกไปสู่คลองอื่นๆ อย่างเช่นคลองสาทร นะครับไปสวนลุม ไป คลองละแวกใกล้เคียงนะครับพวกคลองไผ่สิงโตอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อให้คลองที่อยู่ใกล้ๆเนี่ย ได้รับน้ำดีไปด้วยนะครับจึงจะแตกต่างกับคลองอื่นๆนะครับผมว่าส่วนนี้ทำให้คลองช่องนนทรีเนี่ยมีค่าใช้จ่ายที่สูงด้วย ตรงนี้ก็เป็นสวนสาธารณะนะครับที่เปิดไปแล้ว เมื่อช่วง วันคริสต์มาสนะครับ ปลายปี 2564 ตรงนี้ก็ต้องยอมรับเลยนะครับมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันมากมายเลยนะว่า สร้างแพงไปหรือเปล่านะคุ้มทุนหรือเปล่า ทำไม สร้างใช้งบประมาณเยอะนะครับ ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ทางกทม.ก็ต้องชี้แจงนะครับออกมาชี้แจง ว่าสาเหตุนะครับการก่อสร้าง ว่ามันเป็นอย่างไรนะครับที่ทำให้ มีราคาแพงนะก็ต้องมาชี้แจงนะครับเรื่องระบบต่างๆที่สร้างไป ว่าทำไม คลองตรงช่องนนทรีเนี่ยถึงราคาสูงนะครับจุดอื่นผมก็เห็นยังไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับคลองโอ่งอ่างอะไรก็ยังไม่ค่อยมีเสียงเท่าไหร่ ตรงคลองช่องนนทรีเนี่ยก็มีเสียงคัดค้านเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เขามีทั้งหมด5ช่วงด้วยกันนะครับแบ่งเป็น5เฟสแล้วกันนะมี5เฟสนะครับตั้งแต่ถนนสุริวงศ์ไปจนถึง ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับแถวๆถนนพระราม3ก็จากถนนสุริวงศ์ครับถึงสาทรในเฟสที่1 800 เมตรเนี่ยวงเงินก่อสร้าง80ล้านบาทนะครับ ก็มีการประกวดราคาไปเมื่อต้นเดือนธันวาคม 2564 นะครับ ก็มีเอกชนมายื่นซอง6รายนะครับแต่ก็ไม่มีรายใดเสนอราคาเข้ามาทางกรุงเทพมหานครก็จึงประกาศยกเลิกไปนะครับตอนนี้ก็เร่งรัดอยู่นะ หรือว่าเฟสที่1ถนนสุริวงศ์ถึงสาทรเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มใหม่นะครับเริ่มประกวดราคาครั้งที่2นะครับ หาตัวผู้รับจ้าง ก็จะเป็นสุริวงศ์มาถึงสาทรในส่วนเฟสที่2สาทรไปถึงนราธิวาสราชนครินทร์ซอย7นะครับก็สร้างแล้วนะตอนนี้ที่สร้างอยู่นะครับเป็นเฟสที่2ในส่วนเฟสที่3ก็จะจากนราธิวาสราชนครินทร์นะครับต่อจากตรงนี้ไปนะต่อจากที่สร้างเนี่ย ไป จนไปถึงถนนจันทร์นะครับอันนี้ก็ระยะทาง 1,600 เมตรวงเงินก่อสร้าง370ล้านบาท แล้วก็ จากถนนจันทร์นะครับเฟสที่4นะถนนจันทร์ไปถึงรัชดาภิเษก 1,000 เมตรนะครับวงเงินก่อสร้างก็250ล้านบาท แล้วก็ในเฟสที่5จากถนนรัชดาภิเษกนะครับถึงพระรามที่3ก็ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยตรงนี้900เมตรวงเงินก่อสร้าง200ล้านบาท ทำเป็นเหมือนกำแพงนะเป็นน้ำตกนะครับเป็นน้ำตกตรงนี้ก็ SCG เขาสร้างนะครับอันนี้ ก็สวยงามดีนะครับตอนแรกก็นึกว่าจะ ไม่ได้ทาสีนะครับดูๆแล้วเหมือนมีสีเป็นนะครับเขียวๆ โครงการปรับปรุงคลองช่องนนทรี ก็ใช้งบประมาณนะครับรวมทั้งโครงการก็980ล้านบาท ก็หมดทั้งหมดเลยนะครับทั้ง5เฟส ตั้งแต่สะดือวงไปถึง ถนนพระราม3เลย ไม่ใช่หมายถึงทำตรงนี้นะเฟสที่2แล้วบอก980ล้านบาทไม่ใช่นะครับตรงนี้อยู่ประมาณ รวมๆ80ล้านบาทเท่านั้นเองนะครับเป็นแค่เฟสที่2เฟสแรกที่เขาเปิด ก็นำความคืบหน้ามาฝากกันนะครับโครงการ ปรับปรุงภูมิทัศน์คลองช่องนนทรี ใน เฟสที่2นะครับ ในส่วนสกายวอล์ก เร็วๆนี้คงเสร็จนะครับตอนนี้ก็เหลือในส่วน ราวกันตกนะครับนอกนั้นก็ดูไม่มีอะไรมากแล้ว ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและกดสมัครเข้ามา ไว้พบกับ VNP มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ